แนวทางแผนเทรดในคู่สกุลเงินของยูแคนาดานะครับ สกุลเงินยูแคนาดาเราจะมองเห็นนะครับว่าตลาดนั้นเป็นแนวโน้มของเทรนขาขึ้นนะครับ เกิดสัญญาณยก swing high ใหม่สูงกว่า high เก่าได้นะครับ ดังนั้นเราจึงมองสกุลเงินของยูแคนาดาเป็นแนวโน้มของเทรนขาขึ้น จุดที่เราให้ความสนใจในการซื้อขายนะครับ ก็จะเป็นจุดนี้นะครับหนึ่งจุดแล้วก็จุด swing block นี้อีกหนึ่งจุดนะครับ ก็มองแล้วเราน่าจะมาเล่นจุด swing block นี้ดีกว่าครับ เราก็จะวางคำสั่งนะครับ ซื้อขายไว้ที่นี่ครับ ราคาเปิดปิดของบล็อกนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะวาง stop loss นะครับ ซื้อขายล่วงหน้าไว้แล้วก็วาง stop loss อยู่ใต้สวิงนะครับ อยู่ใต้สวิงนี้ก็มองว่าโอเคครับ เราก็จะวางให้ได้อยู่ใต้สวิงนี้นะครับ สวิงตัวเขาเลยนะครับ อีกออเดอร์หนึ่งนะครับ ถ้าโดน SL นะครับ เราก็จะวาง buy limit เนี่ย ที่ตรงชุดนี้นะครับ เหมือนกันแล้วเราก็จะวาง stop loss เนี่ยนะครับ แล้วก็ take profit อยู่ที่ swing high เดิม ดังนั้นเราจะวาง stop loss นะครับ อยู่ใต้นะครับสวิงนะครับ อยู่ใต้สวิงนี้ แล้วก็วาง TP เนี่ยไว้ที่ swing high เดิม ดังนั้นเนี่ยตัวของสกุลเงินนะครับ ในสกุลเงินของตัวยูแคนาดาเนี่ยก็จะมีราคาเนี่ยนะครับ เปิด buy ไว้นะครับ buy limit ไว้ที่ 36152 ส่วน stop loss เนี่ยก็ 36094 ส่วน TP ก็ 36559 นะครับ ก็จะเป็นจุดที่เราเอาไว้เทรดนะครับอ่ะชุดนี้ก็เป็นแผนยูแคนาดารอจังหวะ buy นะครับ